이렇천인이 <목소리> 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 ดูถูกผมนะครับถึงผู้ใหญ่จะไม่ชอบผมเนี่ยเด็กๆวิ่งเข้าหามทั้งงานเข้ากับเด็กได้เอาอมยิ้มล้อ เพื่อนชอบเลียงความเชิงมากจริงจงใจหัวคู่ที่ไปรับน้องกลับมาช้าเนี่ยเพราะว่าไปเตี้ยมุกกันอยู่ใช่ไหมเพื่อนในห้องเนี่ยเขาก็ชอบเลียงความเชิงจริงนะพี่โดยเฉพาะมุกที่ใส่ไปเนี่ยมุกไดอีกมุกนี้ไงพี่แต่ดีีดดดเขียนไปนั้นเราก็บอกไปด้วยว่าเราเล่นเป็นโจร ก็ดีนะคะนี่เชหมีเขียนเรื่องลิเกใช่ไหมก็เท่ากับว่าหนูได้สืบสารวัฒนธรรมไทยนะคะหนูก็จะได้รู้ถึงตัวละครของวิชัยคาวีและที่สำคัญ เกมอะไรคะน้องเชอเห็นเล่นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะเกมเค้กเลิฟเบอร์ค่ะอ๋อไอเกมที่เากำลังฮิตกันใช่ไหมคะเค้กเลิฟเวอร์เนี่ยไม่ใช่ค่ะต้องเค้กเลิฟเค้กเลิฟเวอร์ไม่ใช่ค่ะต้องเลิฟเวลิฟเเลิฟเลิฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่ว <ALLY> ่างพอดีท <hating and living> <ốc Ash> ี่ออฟฟิศผมเนี่ยให้ผมไปจัดการปัญหาทางด้านการเงินทำบัญชีพับเหรียญโปรยทางงานบวช เธอสองคนอ่ะให้พี่สันไปด้วยดีไหมคะทำไมล่ะคะฉันจะได้มีเพื่อนเล่นไงคะแต่ว่าหนูก็เล่นกับพี่กันได้สิคะแต่พี่เอิรไม่ว่างไงคะเธอจะได้ไม่เหงาคะ่ะไอ้ซันจ้างหนูมาพูดใช่ไหมเปล่านะคะไม่ต้อบอกเปล่าแต่เงินเต็มมือเลยนะคะน้องเจอ เกือ,อบจะดีอยู่เดี๋ยวเชอเเรียมกันไม่เนียนไงสวัสดีครับผมบี้สุกริดเองนะครับแนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <c oughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวัน3สิเนะครับจะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุกรายการโดนใจครับ <c oughs>